ของให้ส่งถึงปมเมียว ให้เจ้าพลายปักกัดได้เรียนให้ให้เรียนกูบอกให้ตั้มเขาอันค่ะ เหมือนได้เจ้าเฮ็ดบ่อยเฮ็ดลำ เจ้าปอมูลเจ้าปอเปียวเจ้าปอเกี่ยวเจ้าซื้อเจ้าหนักยำพอตอนอยู่เมืองในเพิ่นวันเมืองก็สุกนะองค์เจ้า
เอาไว้ในก่อนเอาไว้ก่อน
เจ้าอ่อนกันดูหมกทึกอ่อนกันดูหมกเท้าขึ้นเจ็ดหลุงเจ็ดหลุงให้เจ้า ตั้งบักพรเจ้าว่าขึ้นเจ็ดพัก พอเจ้าหลุว่าไหนเอาอับตุมอับขึ้นเนาะ ตุมอับปันนะขึ้นนะเย่ให้ปันเพให้ปันหลัง ให้ปันวิดนะตั้งผูกตั้งไม้ให้ปันตั้งไทยตั้งหนาวเหมือนไหนเจ้าผูกนมเขาเขาเขาเจ้ามาหมกมาหลับ พอหูขึ้นเจ้าตีจับตีมีนกยุงมีกาอย่าปีปืดเนาะเห็นเจ้าผูกเขาเล่งไว้
ค่ะนอกนกยุงเจ้ามีหนามนะฮะมีชาวป่าฮะ
เจ้าว่ากว่าเอาจะมานกยุงแล้วนั่นเจ้า มึงสุกกันเจ้าเลยเจ้าทอดเจ้าเมียเขาเจ้าของมาตีเจจะตีน่ะ เขาเจ้าขี่มานกยุง พอลูกกว่าลูกมือก็หยับนั่นน่ะเจ้า เมื่อไหร่หูเจ้าอ่อนกันลูกอ่อนกันตั้งเนี่ย นั่งลูกจะสันตักดังเจ้าหูเจ้าเมื่อไรอ่อนกันลูกอ่อนกันตั้งกาปู้เจ้าปู้ไว้ ให้หูเยาอยู่ดีกินบ้านให้พี่ช้ำ เตรียมกลางวันกลางคืนให้เงินโปลายให้เจ้าขลดตั้งปลูกตั้งไม้ลดตั้งไข่ตั้งเหงา กินกุกินกุตั้ง เจ้าเขาคิดบ้างมากกว่าเกี่ยวน่ะเจ้าเหมือนน่ะ โอ้หูเจ้าหลูหูเจ้าที่อยู่ดีกินหวานให้กันกดที่ขึ้นที่กินที่ใช้ ปีไหนกว่าตั้งหลายไปตั้งหลายก็ แข็งน้ำแข็งน้ำเยอะเนาะ น้ำคุยน้ำลอยน้ำพองจังลงจังโค เต็มเพิ่นเต็มเย่หูเจ้าจังยาเพน้ำเพไผ่เจ้าปีไหน กะที่หังเถอหังมัน เต็มเป่าผูเต็มเจ้านายเต็มเจ้ายิ่งเจ้าใจ มันก็ทุกต้อง เพราะว่าหลูป้าผู้คุณอยากเจ้าขึ้นเก่าอยาก อย่าปีสายยานเนาะ เฮ็ดปันอันเจียมอ่อนกันลูกเจ้าขึ้นกะเย่เจ้าขาพี่เจ้าขาปัง นกยุงฮะน่ะเพิ่มเลยปืดเพิ่มเลยยืดไปเนาะ
อ๋อลอยจัดจีค่ะ
เตรียมที่ลอยเจ้าพอเจ้าเมียเจ้าสิเก่งเป็ดพาสินาเป็ดไผ่เจ้าลอยใหม่เจ้าลอยหม้อมาเออนะ
ลอยลอยเมืองเก่า มาลูกปล่อยต่อลอยเมืองเก่านะลอยเมืองเก่า
ผมป้าเจ้าปู่ลอยตั้งมั่งลอยลอยหยับลอยปัง
เจ้าเขาลงหลัด
เป็นลูกเป็นล้านกว่าซื้อกว่าใครก็กว่าหยับมาว่าเจ้าปีน่ะ
เพชรมาเจ้าเขาลงหลัด เจ้า เพชรมาเจ้าเขาลงหลัดเจ้า
เจ้าปู่เลยกังมังก็หูเจ้าพิษเจ้าปังก็เขาเจ้ามาเจ้ามันน่ะ
เจ้าเมืองเก่าค่ะ เจ้าลอยจัดจีเจ้าลอยจัดจี
นกปุงอ่ะนกยุงเจ้ามีเสาเสียตูนี่เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อจมค่ะ
พอหูขึ้นแล้วเผยปีโป้มันจำให้หัง อย่าปีปืดอย่าปียื้อ เขาหันก็นับยามเจ้า เจ้าเขาลูกกว่าลูกมาเขาขี่นกยุงกว่า พอขี่รถขี่ก้านะก้ากอมหดลอยสูงเนาลอยเจ้าปู่จะตีเมืองเก่านะ ขี่นกยุงกว่านกยุงมา